รินันท์บุญมี คณบดี ประธานในพิธี ได้เดินทางมาถึงแล้ว ทั้งหมดตรง
บัดนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์ WASUKRI ได้อยู่พร้อมเพรียงกันณที่นี้ มีความตั้งใจที่จะแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์ พร้อมที่จะเข้าสู่พิธีไหว้ครูแล้ว ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สารินันท์บุญมี คณบดี ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสการ ข้าขอประนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นะมา มิหัง เรียงยาแพร่ข้าวตอกพร้อมดอกไม้ พิธีไหว้กราบครูผู้สั่งสอน คุกเข่าคลานน้อมก้มพนมกร ศิษย์สังวรได้ดีเพราะมีครู ประหนึ่งท่านนั้นคือผู้ถือท้าย เป็นหางเสือเรือพายออกจากอู่ คอยรับส่งหญิงชายหวังได้ดู นำความรู้สร้างตนเป็นคนดี คือแสงทองส่องล่าอุสาสาง คอยชี้ทางมอบรักเป็นสักขี พระคุณครูคู่ฟ้าคู่ปัตภี จากหาใดหรือมีมาเทียมทัน หากมาดแม้นผู้ใด ใจลบหลู่ สิ้นสำนึกคำครูคงผกผัน จากรุ่งเรืองดีได้อย่างไรกัน จงสำนึกทุกว รทดแทนคุณ
หัวจะหลุด หัวจะหลุด จะย้ายไปจะย้ายไปครับ
ดูหมีหมี
หัวจะหลุดแล้วนะ
เห็นหมีหนูไหม เห็นหมีเปล่า
ไม่จบ
ไม่จบนะแก
ข้าพเจ้า
จะเทิดทูน
จะเทิดทูน
และจงรักภักดีต่อชาติ
และจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
วิริยะอุตสาหะ
ด้วยความวิริยะอุตสาหะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติตน
จะปฏิบัติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัย
ให้อยู่ในระเบียบวินัย
ของมหาวิทยาลัย
ของมหาวิทยาลัย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมุ่งตนบำเพ็ญประโยชน์
จะมุ่งตนบำเพ็ญประโยชน์
ของประเทศชาติ
ของประเทศชาติ
ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว
ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะ เคารพและเทิดทูนเกียรติ
จะเคารพและเทิดทูนเกียรติ
แห่งเกียรติมหาวิทยาลัยสืบไป
แห่งเกียรติมหาวิทยาลัยสืบไป
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ เรือช้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูอะไร รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
แสงเทียน ทำหน้าที่เป็นแสงสว่างคอยนำทาง เทียน มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่น่ายกย่องก็คือ เทียนที่ให้แสงสว่าง นำทางให้นักศึกษา ทำให้นักศึกษา เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สารินันท์บุญมี คณบดี ประธานในพิธี ต่อเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางแก่ศิษย์ และขอเชิญว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์พรหมหา และนางสาวปรารถนาสลับศรี ตัวแทนนักศึกษา ต่อเทียนส่งต่อแสงสว่างให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมพิธี
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเดิ่งไกลค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน นานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
เป็นผู้คิดสื่อสารงานศึกษา เป็นผู้รู้ประสิทธิ์วิทยา เป็นศาสตราคอยคุ้มครองผองเด็กไทย
เรียนคณาจารย์แล้วก็ศิษย์ที่รักทุกท่าน พิธีไหว้ครูนั้นนะคะเป็นพิธีที่ ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นพิธีที่ ทำมานะคะตั้งแต่สมัยโบราณนะคะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ และระลึกถึง คุณของคุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอน พวกเรามา ถือว่าเป็นพิธีที่เป็นสิริมงคลแก่ คนที่เป็นลูกศิษย์ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ก็จะมีความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง คำว่าครูนั้นนะคะเปรียบเสมือน แม่พิมพ์ของชาติ นะคะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่สั่งสอนลูกศิษย์หรือถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ ในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย นะคะมีวิชาความรู้แล้วก็เป็นคนดีของสังคม คำเปรียบเทียบนะคะที่ว่าครูเหมือนกับเรือจ้าง นะคะที่จะนำ ลูกศิษย์ส่งถึงฝั่ง หรือฝั่งแห่งความสำเร็จ ซึ่งคำกล่าวนี้ อาจจะถูกต้องเพียงเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เพราะการศึกษาที่จะประสบความสำเร็จ โดยที่มีครูที่เป็นคนให้ความรู้หรือข้อมูลต่างๆ โดยที่นักศึกษาเป็นผู้รับเพียงฝ่ายเดียวเนี่ย ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน เพราะนั้นถือว่าพิธีวันนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสิริมงคลกับนักศึกษาทุกคน คณาจารย์ทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่แห่งนี้ ก็ขอส่งความปรารถนาดี ให้นักศึกษาทุกคนนะคะได้มีความสุข ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในหน้าที่การเรียนนะคะ งานที่ต้องประกอบกิจในเรื่องของการเรียน ก็ขอให้นักศึกษาประสบความสำเร็จ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่แข็งแรง ที่พร้อมจะศึกษาเล่าเรียนตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะคะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ ห้ามรักเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู
นักศึกษาที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ดิฉัน ในนามขององค์การนักศึกษา และสโมสรนักศึกษาศูนย์ WASUKRI ขอขอบพระคุณผู้บริหาร คณาจารย์ทุกท่าน และขอขอบคุณเพื่อนนักศึกษาทุกคนค่ะ ทั้งหมด ตรง
ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี
ยิ้มใน แววตาสื่อภาษาที่แสนจริงใจ เสียงหัวเราะลูกใครช่างสดใสและไร้เดียงสา ศิษย์นั้นเป็นดังผ้าขาวที่ครูคอยเฝ้าห่วงหา แต่งแต้มเติมเต็มปัญญาให้สวยดังฝัน เหมือนการสร้างบ้านที่ต้องวางรากฐานดีๆ ปลูกฝังให้รู้ให้มี ความคิดสวยงามสร้างสรรค์ เหนื่อยยากลำบากแค่ไหน ไม่เคยสิ้นสุดความฝัน แกร่งกล้ามานานด้วยจิตวิญญาณของครู สิ่งที่ครูนั้นใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี นับวันเดือนปีที่ครูนี้เฝ้าเจียระไน เพชรเม็ดน้อยประกายด้วยความรู้ที่ครูให้นี้ เมื่อถึงวันศิษย์จากไป หัวใจก็ห่วงอยู่ดี ล้ำไกลเกินหน้าที่แห่งชีวิตครู สิ่งที่ครูนั้นใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี